สวัสดีครับ เหม็นเปรี้ยวครับ เหม็นเปรี้ยวเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือทริปนี้จะเป็นทริปที่พิเศษพิเศษกว่าทริปอื่น เพราะว่าอะไร เพราะว่า แต่ นี่ครับเราจะ go inter กันแล้ว เพื่อนๆอาจสงสัยว่ามึงก็แค่พากินพาเที่ยวอะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ใช่ครับเหม็นเปรี้ยวเราทำเพจมาเพื่อที่จะให้ทุกคนน่ะมีแรงบันดาลใจว่ามึงอายุกันขนาดนี้แล้วอ่ะมึงต้องทำอะไรสักอย่างที่มึงไม่เคยทำกันแล้ว เพราะนั้นสิ่งที่เราทำเพจนี้ขึ้นมาคือมึงต้องออกมาได้แล้วมึงทำอะไรกันอยู่ ไปลุย เรามาถึงแล้วครับ สนามบินเถาหยวน อยู่ในประเทศไทเป หรือที่เราเรียกว่า taiwan นั่นเอง วันแรกจะไปไหนกันดี เดี๋ยวเรา ไปเลยดีกว่า ซื้อมา เป็นตั๋วเขาเรียกอะไร เป็นเหมือนบัตรการ์ดขึ้นรถเมล์โดยสารต่างๆ ลายเข้ากับหน้าปะ นึกถึง ช็อตที่เป็น ไอตัวสัตว์ประหลาดกับยอดมนุษย์อ่ะมันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย นึกออกว่า แล้วก็จะแบบ พังจิบหายไว้โป่งเลยไม่อย่างนี้เลย Beauty Hotel ไทเป ไป หาที่พักก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรา ไปวัดกันดีกว่า เขาแนะนำมาว่าให้ไปวัดหลงซานครับ ขึ้นรถไฟฟ้าไปนิดเดียว คิดว่าน่าจะสวยนะ เขาแนะนำมา เขาว่าใครใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เขาว่าแนะนำมาไง ไปดีกว่า เขาแนะนำมาเราก็ต้องไป น่าจะใช่นะ น่าจะถึงแล้วแหละ เราจะถามใครที่พูดภาษาอังกฤษได้มั้งวะ <laughs> ดูท่าทางแถวนี้เป็นแบบ เหมือนมาลำไทยเก๊กกันตอนเย็นน่ะ เหมือนสวนลุมอ่ะ feel ประมาณนั้นน่ะ เป็นศิลปะจีน มีกลิ่นอายของญี่ปุ่นเข้ามาด้วย คิดว่าน่าจะใช่นะ เปล่าหรอกเมื่อกี้ได้ยินทัวร์เขาคุยกัน <laughs> ได้บุญแล้ว แต่ผมบอกนิดนึงนะ เหมือนเรามาบ้านเขาอะมาเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา เราก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวของเรา เขาก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวเขา สิ่งที่ดีที่สุดคือการให้เกียรติเขา แต่ตอนนี้เราต้องให้เกียรติเราบ้าง เพราะเราหิวมากแล้ว ไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไป และนี่ครับ เราภูมิใจนำเสนอมาก หมาล่าฮอตพอตครับ ใครมาไทเปไม่กินหมาล่าฮอตพอตร้านนี้ ถือว่ายังมาไม่ถึง ถามผมสิ ผมรู้ได้ยังไง มั่ว 2 ชั่วโมงผ่านไป ที่ไม่มีภาพไม่มีอะไรออกมาเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้อยากถ่าย ไอ้ยัดหากันไม่หยุดเลย ทั้งตากล้อง ทั้งคนรีวิวเหี้ยแดกกัน ดูดิ <laughs> ไม่ไหวแล้ว คนที่นี่ไม่มีหนวดไม่มีเคราเลยอะหน้าเกลี้ยงเลยอะ แล้วเวลาแบบเราหันไปมองใครก็จะมองแบบนอกคอกไอ้คนบ้านป่าเมืองเถื่อนไปหลุดจากไหนมา อันนี้เป็นอาหาร taiwan มื้อแรกตั้งแต่ลงเครื่องมา มันคือแซนด์วิช taiwan ไม่ว่าต่างกับซื้อฟาร์มเฮาส์มาแล้วใส่ มาวัดตอนดึก ดูเป็นคน รักธรรมะมากเลย มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินพวกสตรีทฟู้ดไง ก็เลยมาวัดก่อนจะได้มาถ่ายรูป ถามพระ หลวงพ่อร้านไหนอร่อย